สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านบึงหมอกนะครับ บ้านบึงหมอก ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นเตรียมลงปลานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เตรียมลงปลากันนะครับ มื้อนี้
ลงแหในมื้อนี้
บ้านบึงหมอก ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นสิลง 9 โมงครึ่งครับ
ว่าโทรมาว่าอยู่
9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งนะครับ พี่น้องครับ
บ้านบึงหมอกก็อยู่ประมาณ 18 กิโล สิเดินทางประมาณจะ 20 นาที จะถึงลงตัวพอดีนะครับ
ประธานแล้วเนาะ นี่จะพาย่างปลา จะพาต้มปลา
อ่ะ นี่แหละพระเอกคนนั้นน่ะ
ครับ สำหรับแหนี่ ก็ว่า เพียงนะครับ
บัตร 100 ครับพี่น้องครับ
ทุกที่ทุกทาง
บัตร 100 บาททุกที่นั่งนะครับ นี่ครับ
ทุกย่างทุกแหทุกก้าวนะครับ 100 บาทนะครับ เพื่อซอย
ครับ เอาเลย เอาเลย
น้องในมื้อนี้นะครับ ท่านใดที่ยังบ่ทันซื้อบัตรนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ อยู่ที่กองอำนวยการนะครับ เพราะว่าก่อนจะลง 10 นาที มีคณะกรรมการ
สำหรับเซียนแหเฮามื้อนี้มีแต่เซียนไล่ครับ บ่มีเซียนย่าง <laughs> ใจเย็นๆ ครับ ทีมงานกำลังเข้ามาฮอดครับ ย่างซุ่ม มาไกลกับพุ่นเด้อ บ้านคุ้มพุ่นละ
เซียนเพิ่นมาจากบ้านดวนน้อยทั้งพุ่น โอ้ย แต่บ้านดวนก็มาเคิ่งหนองแล้วเด้นี่ <laughs> นี่แหละครับ ครับ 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 นี่แหละครับ พี่น้องครับ บรรยากาศของการลงหนองจับปลานะครับ บ้านบึงหมอก ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ กำหนดเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิลงประมาณ 9 โมงครึ่งนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็พี่น้องเซียนแหเพิ่นก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ นี่แหละครับ เป็นหนองลักษณะหนองยาวๆ นะครับ พี่น้องครับ โอ้ หนองเป็นหนองลักษณะยาวๆ นะครับ พี่น้องครับ เป็นตาปลาหลายแฮงนะครับ พี่น้องครับ หนองนี่ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับ เบิ่งรอบๆ หนองเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
เบอร์โทร
ใช่ล่ะ
เอานะครับ
เซียนเพิ่นไปทางลี้อยู่ทางไหนกันเบิดเซียนเพิ่น ฮะ โซ่หน้าโซ่ตาแน่เซียน เซียนหยังนี่ เซียนแหหรือเซียนหยังนี่ เซียนงมหอยบ่ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศของการเตรียมลงปลาครับ บ้านบึงหมอก ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เป็นจังไดมื้อนี้สิเอาจักโลดีครับปลามื้อนี้ ปลาใหญ่เลยบ่ปลาหยังส่วนมาก
ครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับที่ช่วง
บ่
นี้นะครับ
เพิ่นว่าปลาสวายปลานิ่นเลยบ่
ตะเวนตกนะครับ
นั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศนะครับ
กองด้วยการนะครับปลายุค่า
บ้านบึงหมอกตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษบัตร100 บาทนะครับ พี่น้องครับฝ่าวมาเด้อครับพี่น้องครับ
ไก่นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ